สวัสดีครับซีพฤกษ์ครับ
สวัสดีครับ NuNew ครับ
แน่นอนครับของผม Super Secret ครับผม
ของผมฤดูของเธอครับ
โอ้ยจะเป็นลมก็จะเป็นลมเห็นความหล่อเห็นแบบว่าลอยมา
อ๋อของหนูก็ <laughs> นี่แหละ
หลังจากโชว์เสร็จสิ่งแรก
อืม
น่าจะเดินลงบันไดครับผม
โอเคก็เข้าใจได้ก็ถูกต้องส่วนของผมก็ถ้าจริงจังเลยเนี่ยจะถามคนใกล้ตัวว่าเป็นไงบ้างโชว์มันแบบโชว์โอเคไหมลองเพี้ยนไหม <laughs> เต้นผิดไหมเพราะว่าไม่มั่นใจครับ
ยิ่งใหญ่มากครับผม
โซจึ้งเกิน